สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นกางเกงขายาว ซึ่งเป็นขาที่กระบอกนะคะ กระบอกใหญ่ด้วยนะ กางเกงขายาวตัวนี้นะคะ จะมีขอบเอวความหนาหรือความกว้างอยู่ที่ 1.5 นิ้ว ซึ่งขอบเอวตรงนี้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ เราอยากได้หนากว่านี้ก็ได้ 2 นิ้วก็ได้ หรือจะหนาอยู่ที่ 1 นิ้วกับ 1 กระเบียดก็ได้ หรือจะทำขอบเอวในตัวก็ได้แล้วแต่เรา แต่วันนี้พี่อารีจะทำขอบเอว 1.5 นิ้ว ลักษณะของกางเกงตัวนี้นะคะ ก็จะมีจีบหน้าแล้วก็จีบหลังด้วยนะจ๊ะมาดูในส่วนของขนาดไซส์ที่เราจะทำในคลิปนี้ ขนาดไซส์ของเราเอว 30 สะโพก 38 ซึ่งสะโพก 38 นี้ยังไม่ได้เผื่อหลวม ความยาว 37 เป้าลึก 28 ลักษณะของเป้าลึก 28 นี้เรายังจัดว่ากางเกงตัวนี้ยังเป็นทรงเอวสูงอยู่นะคะ ด้านล่างนี้จะเป็นสูตรเอว สูตรสะโพกและเป้า เดี๋ยวพี่อารีจะมาอธิบายในขั้นตอนการสร้างแพทเทิร์น ก่อนอื่นให้เราพับกระดาษให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งการพับกระดาษของพี่อารีจะพับในแนวยาวนะคะ เราจะพับแนวยาว เพราะว่าตัวนี้เราจะทำเป็นกางเกงขายาวนะคะ เวลาพับฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านสันทบนะคะ สันทบก็คือด้านที่เราพับกระดาษหรือพับผ้า ส่วนฝั่งด้านนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็น2ชิ้นทับซ้อนกันแบบนี้ ด้านล่างเราจะทำเป็นชิ้นหลัง ด้านบนเราจะทำเป็นชิ้นหน้า ซึ่งชิ้นด้านล่างนะคะ จะต้องยืดเลยจากด้านบนตัวนี้นะคะ ไปที่ประมาณ 3 นิ้ว พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ วัดลงจากริมด้านบนเลย ให้เราพับกระดาษให้ริมมันเท่ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้ววัดลงจากริมเข้าไปที่ 3 นิ้ว เพื่อทำเส้นเอวนะคะ ตัวนี้จะเป็นเส้นเอวนะ อันนี้คือเส้นเอว วัดจากริมที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ เข้าไปที่ 2 นิ้ว วัดเข้าไปที่ 2 นิ้ว แล้วขีดนะคะ ขึ้นลงเอาให้สุดกระดาษเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ากางเกงตัวนี้มันเป็นกางเกงขายาวเนาะ ความยาว 37 ให้เราวัดจากเส้นเอวลงไปนะคะ ลงไปหาปลายขา พี่อารีจะหักขอบเอว ขอบเอวของเราคือ 1 นิ้วครึ่งนะคะ พี่อารีก็จะเอา 1 นิ้วครึ่งวางตรงเส้นเอวพอดีเลยนะ แล้วเราก็ไล่ลงมาแบบนี้ ความยาวเท่าไหร่เราก็ติ๊กไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ขีดให้มันขนานนะคะ ขนานกันกับเส้นริม ทีนี้เราจะมาหาเส้นกรอบรอบสะโพกนะคะ รอบสะโพกของเราอันนี้คือสูตรรอบสะโพก ให้เราเอารอบสะโพกมาบวกเผื่อหลวมแล้วหาร 4 สะโพกตัวนี้นะคะ 38 พี่อารีจะเผื่อหลวมที่ 2 นิ้ว บวกกันแล้วได้ 40 หาร 4 พี่อารีได้ 10 นะคะ ให้เราหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ วัดจากจุดนี้ได้ 10 เนาะ พี่อารีก็ขีดแบบนี้นะคะ วัดจากเส้นนี้นะ เส้นหลักของเราเข้าไป 10 นิ้ว อันนี้แล้วแต่ว่าเราหารได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะคะ เพราะว่ารอบสะโพกของเราไม่เหมือนกัน การบวกหลวมที่ 2 นิ้วก็ถือว่าแบบพอดีตัวนะคะ ถ้าใครอยากหลวมกว่านี้ก็บวกเพิ่มได้สัก 3 นิ้วก็ได้นะคะ อันนี้เราจะขีดให้สุดเลยก็ได้ กรณีที่เราเป็นมือใหม่ รอบสะโพก ต่อมาในส่วนของเป้านะคะ เป้าของเราจะวัดจากเอวลงมา ซึ่งเป้าก็จะมีสูตรให้เราเอาเป้าหาร 2 ตัวนี้เป้า 28 หาร 2 ได้ 14 ให้เราวัดจากเอวลงมา แต่ว่าเราจะต้อง หักหรือลบในส่วนที่เป็นขอบเอวออกด้วยนะคะ ตัวนี้ พี่อารีขอบเอว 1.5 นะคะ ก็เอา 1.5 หรือนิ้วครึ่งวางทับกับเส้นเอว แล้วนะคะ ไล่ลงแบบนี้ พี่อารีได้ 14 นิ้วนะคะ พี่อารีก็ติ๊กไว้ก่อน ติ๊กไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ววัดจากจุดนี้ขึ้นมาที่ 3 นิ้ว ตัววัดขึ้นมาที่ 3 นิ้ว เส้นนี้ไม่เอาแล้วนะคะ เราจะใช้เส้นนี้ ขีดเส้นนะคะ ให้มันขนานกัน อันนี้คือเส้นเป้า ตัวนี้เป้าหาร 2นะคะ ไม่ใช้แล้ว เราจะใช้เส้นเป้าตัวนี้ วัดขึ้นไปที่ 3 นิ้ว แล้วขีดเส้นขนานกันแบบนี้ ตัวนี้คือเส้นสะโพกล่าง วัดจากจุดนี้นะคะ เป็นจุดตัดของเป้าออกมาที่ 1 นิ้วครึ่งนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะที่เป็นเส้นเอว วัดจากจุดตัดเข้าไปที่ครึ่งนิ้ว แล้วขีดเฉียงนะคะ ขีดเฉียงมาหาเส้นสะโพกล่าง ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ โค้งช่วงเป้าหน้า ตรงนี้เราเรียกว่าเป้ายื่นนะคะ จะใช้โค้งช่วงนี้ก็ได้หรือจะใช้โค้งที่เป็นตำแหน่งตรงนี้ก็ได้นะคะไม่ได้ต่างกัน แบ่งครึ่งนะคะจากจุดของเป้ายื่นหน้าไปหารอบสะโพก เส้นนี้เนาะแบ่งครึ่งพี่อาลีจะจับแบบนี้นะแล้วก็เอาสายวัดมาแบ่งครึ่งแบบนี้ ตำแหน่งนี้ได้เท่าไหร่นะคะถ้าเราอยากจะขีดให้มันตรงๆเราก็ต้องวัดแบบนี้ใหม่เนาะวัดแบบนี้มาหาริมกระดาษนะ ได้เท่าไหร่ เราก็ค่อยๆขยับทำทีละจุดนะคะ ติ๊กไว้ ค่อยๆขยับเวลาขีดเราจะได้ขีดเส้นตรงนิดนึง ตรงนี้นะคะจะเป็นเส้นกลางขา ให้เราวัดจากจุดเส้นเอวนะคะด้านในตัวนี้นะเส้นด้านในวัดลงที่ครึ่งนิ้ว แล้วเราจะมาหารอบเอวนะคะที่เป็นเอวหน้ากัน สูตรของเอวก็คือให้เอารอบเอวมาหาร4ตัวนี้เอว30หาร4ได้ 7.5 กางเกงตัวนี้มีจีบหน้าด้วยนะคะพี่อารีก็จะบวก1จีบนะคะบวก1นิ้วเพื่อทำเป็นจีบนะคะ 7.5 บวก1นิ้วนะคะ1นิ้วคือจีบ ก็เป็น 8.5 นะคะวัดจากจุดนี้ให้ได้ 8.5 นะคะพี่อารีก็จะเอา 8.5 วางตรงเส้นนี้ แล้วให้ปลายไม้บรรทัดนะคะไปวางทับโดนเส้นเอวโดนตรงไหนก็ติ๊กไว้เลยนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จให้เราใช้ไม้บรรทัดโค้งเพื่อทำการโค้งช่วง เอวนะคะเอวด้านหน้าของเรามันจะโหลดนะคะโหลดนิดนึงประมาณนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเราจะมาทำจีบ ซึ่งจีบตัวนี้วัดลงที่5นิ้วนะคะแล้วแต่ว่าใครชอบจีบแบบไหน แล้วก็แล้วแต่หุ่นเราด้วยนะคะ ติ๊กไว้นะคะเสร็จแล้วก็แบ่งจุดนี้นะคะออกข้างละครึ่งนิ้วเพื่อทำจีบ แล้วขีดเชื่อมหานะคะเส้นด้านล่าง อันนี้คือเส้นจีบเรานะคะจีบหน้า ต่อมาเราจะมาโค้งช่วงสะโพกนะคะรอบสะโพกเราก็วางไม้บรรทัดแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งให้มันเชื่อมจากสะโพกนะคะที่เป็นสะโพกล่างตัวนี้นะคะ ขีดเชื่อมหา เส้นเอว ตรงนี้จะต้องไม่เป็นเหลี่ยมนะคะเราขีดยังไงก็ได้แต่งยังไงก็ได้ ไม่ให้มันเป็นเหลี่ยม จากริมข้างนี้มาหาเส้นกลางขามันได้เท่าไหร่ ตัวนี้ได้5 นิ้วครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นฝั่งนี้นะคะกึ่งกลางมาหาด้านนี้ก็จะต้องเท่ากันพี่อารีก็จะมาวัดแบบนี้นะคะตรงนี้ได้5 นิ้วครึ่งก็คือตำแหน่งนี้ ขีดเชื่อมตำแหน่งนี้นะคะขึ้นไปหาเส้นเป้า นะคะ ช่วงปลายขานะคะก่อนที่เราจะขีดเข้า ถ้าปลายตรงนี้นะคะจากเส้นนี้ จุดตำแหน่งเป้านะคะวัดยื่นออกมากับตรงนี้วัดยื่นออกมาแล้วถ้าปลายขามันยื่นเลยตรงเป้าตรงนี้นะคะแสดงว่าผิดปกตินะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะไปเอาฝั่งนี้นะคะเข้ามานะคะเข้ามาก่อนอาจจะขยับเข้าทีละนิดก็ได้แล้วค่อยมาวัดด้านนี้นะคะ กางเกงตัวนี้พี่อารีจะไม่ทำช่วงเส้นเข่านะคะแต่ถ้าเราอยากทำเส้นเข่าก็สามารถทำได้แบบโดยประมาณก็ได้นะคะก็คืออาจจะวัดจากเส้นที่เป็นเส้นเอวเลยนะคะลงมาซึ่งเราจะต้องบวกขอบแล้วนะคะพี่อารีบวกขอบแล้วก็จะอยู่ประมาณเอาสัก20ก็ได้นะคะก็คือเส้นนี้จะเป็นเส้นเข่านะคะเส้นนี้ก็ได้ แต่ว่าเข่าของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะขึ้นอยู่กับความสูง ตอนนี้นะคะชิ้นหน้าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่อารีจะมาทำชิ้นหลังด้วยปากกาสีแดง ชิ้นหลังของเรานะคะพี่อารีจะเริ่มจากจุดด้านบนเลยนะคะจุดด้านบนของเราก็คือเส้นเอว ให้วัดจากจุดตัดนะคะเข้าไปที่ 2.5 นิ้วนะคะก็คือ2 นิ้วครึ่ง ติ๊กไว้ก่อน วัดจากจุดนี้นะคะที่เป็นเส้นเป้านะจะเป็นจุดตัดก็คือเส้นหลักของเราตั้งแต่แรก วัดเข้าไปที่ครึ่งนิ้ว แล้วขีดเชื่อมนะคะมาหาตำแหน่งนี้ ขีดเชื่อมแล้วก็ให้เลยไปนะคะแบบนี้เลยวัดจากจุดตัดออกมาที่4 นิ้ว นะคะก็คือประมาณนี้ แล้ววัดจากจุดนี้นะคะลงไปที่ครึ่งนิ้ว ให้เราขีดเส้นนี้นะคะเชื่อมอันนี้คือเส้นเป้ายื่นนะคะเป้ายื่นหลังให้ขีดเชื่อมมาหาจุดของเป้ายื่นหน้า ให้เราขีดเชื่อมไปแบบนี้ ขีดเชื่อมไปนะคะเอาขีดให้เลยไปก่อนนะคะแบบนี้ก่อน ต่อมาเราจะมาโค้งเป้า การโค้งเป้าของเรานะคะก็จะเริ่มโค้งตั้งแต่สะโพกล่าง ลงมาหาเป้ายื่นหน้าอันนี้คือเป้ายื่นหน้านะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะมันก็จะเลยมาหานะคะเชื่อมต่อกันกับเป้ายื่นหลังนะคะสีแดงของเราคือชิ้นหลัง พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คเป้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งเป้าของเราเราจะเริ่มวัดนะคะจากจุดนี้ ที่เป็นชิ้นหน้าแล้วค่อยวัดจากเป้ายื่นหลังนะคะขึ้นไปหาเส้นเอวนะคะ ซึ่งเวลาวัดเราจะต้องลบหรือหักในส่วนที่เป็นขอบเอวออกก่อน ตัวนี้เราจะ วัดทั้งเป้าหน้าและก็เป้าหลังเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่ขอบเอวมันก็จะมีทั้งขอบเอวที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ขอบเอวที่อยู่ด้านหลัง ขอบเอวมันไม่ใช่แค่นิ้วครึ่งแล้วนะคะมันจะคูณ2แล้วนะคะเท่ากับ3นิ้วแล้วในส่วนที่พี่อารีหักขอบเอวก็คือ3นิ้วนะ ให้เอานะคะ3นิ้ววางตรงเส้นนี้นะคะเส้น ชิ้นหน้าของเราแล้วก็วัดมาหาเส้นเป้ายื่นนะคะ ได้12ทีนี้เราก็จับไว้นะคะเราก็จะมาวัดจากจุดที่เป็นเป้ายื่นหน้าขึ้นไป เอาเป้ายื่นหลังขึ้นไปนะคะ ขึ้นไป เป้าของพี่อารีนะคะพี่อารีจะทำอยู่ที่28นิ้วนะคะก็คือเส้นนี้พี่อารีจะติ๊กตรงนี้ไว้ พอได้แบบนี้นะคะเราถึงมาหาเส้นเอวนะคะ กางเกงตัวนี้นะคะชิ้นหน้าและหลังเอวเท่ากันเพราะว่าพี่อารีทำหน้า1จีบแล้วก็หลัง1จีบนะคะจีบมีเท่ากันเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะเราวัดจากจุดนี้นะคะดูว่าชิ้นหน้าของเราเอวเท่าไหร่ นะคะวัดจากเส้นข้างมาหาตัวนี้ได้ 8.5 นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เอา 8.5 มาวางทับเส้นนี้นะคะ แล้วเลื่อนให้ปลายมาอยู่เส้นเอวนะคะปลาย เชื่อมไปหากันแบบนี้แล้วก็ติ๊กแบ่งครึ่งได้4นิ้วกับกระเบียดนะคะ แบ่งครึ่งของเอวชิ้นหลังเพื่อทำจีบนะคะตรงนี้ได้เท่าไหร่นะคะให้เราวัดขนานออกมานะคะ อันนี้คือเส้นที่เราจะทำจีบนะคะ มันจะขนานนะคะขนานลงกับเส้นเป้าหลังของเรา จีบหน้าของเราพี่อารีทำ5นิ้วนะคะ จีบด้านหลังพี่อารีจะทำ 4.5 นะคะ 4.5 นิ้ว นะคะ
วัดออกข้างละครึ่งนิ้วเพื่อทำจีบ
นะแล้วเราก็ขีดเชื่อม สะโพกหลังและสะโพกหน้าของกางเกงตัวนี้เท่ากันพี่อารีก็จะวัดนะคะในส่วนของเป็นสะโพกหน้าก่อนนะสะโพกหน้าก็คือเส้นข้างนี้นะคะแล้วก็มาหาจุดเส้นตัวนี้นะคะ ได้10เนาะได้10หรือของพี่น้องได้เท่าไหร่ก็ให้เราเลื่อนนะคะ วัดได้เท่าไหร่ให้เอาตำแหน่งนั้นมาวางทับเส้นนี้นะคะซึ่งเป็นเส้นในส่วนของเป้าหลัง วางทับแบบนี้ให้อยู่นะคะบนเส้นนี้นะคะเส้นสะโพก ทีนี้ได้เท่าไหร่ให้เราติ๊กไว้เลยนะคะพี่อารีจะติ๊กไว้แบบนี้ เราจะโค้ง สะโพกกัน โดยใช้ไม้บรรทัดโค้งตัวนี้นะคะ โค้งไว้ถึงแค่ตำแหน่งนี้ก่อนนะคะ ส่วนของขานะคะพี่อารีจะวัดออกไปที่ครึ่งนิ้วนะคะ ที่ครึ่งนิ้วแบบนี้เนาะ เราก็ขีดแบบนี้เลย ในส่วนของตรงนี้นะคะเราก็ ตกแต่งยังไงก็ได้ให้มันเชื่อมหากันโดยที่แบบไม่เป็น เหลี่ยมไม่เป็นมุมนะ ในลักษณะนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนของฝั่งด้านหน้านี้พี่อารีจะวัดออกมาแค่ข้างละครึ่งนิ้วนะคะตัวนี้นะข้างละครึ่งนิ้ว นะคะแล้วก็ขีดเลยนะคะขึ้นไปข้างบน ขีดแบบนี้ก่อนแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ วาง เพื่อทำการโค้งช่วง ใต้ท้องขาของชิ้นหลังนะคะ คือเราเสร็จแล้วนะคะทุกคนทั้งชิ้นหน้าและหลังเราก็ Copy นะคะในส่วนที่เป็นสีแดงลงมาไว้ข้างล่าง เทคนิคการ Copy ของพี่อารีนะคะตัวนี้คือไม่เผื่อเย็บนะแต่เวลาเราเอาไปตัดกับกางเกงหรือผ้าให้เราเผื่อเย็บเองนะคะ แต่ว่าส่วนของปลายขา เดี๋ยวพี่อารีเผื่อเย็บให้เลยนะคะอยู่ที่ประมาณ2นิ้ว นะคะให้เราวัดจาก เส้นนะคะเส้นปลายขาลงไปเลยที่2นิ้วนะคะแต่ว่าตำแหน่งอื่นเราไม่เผื่อ เราไปเผื่อที่ผ้า ในส่วนของตัวกางเกงนะคะเราจะใช้เข็มหมุดกลัดไว้ก่อนนะคะเพื่อไม่ให้กระดาษของเรามันเคลื่อนที่ พี่อารีจะเริ่มตัดตรงปลายขานะคะเสร็จเรียบร้อยให้เราพับเส้นปลายขาลงแบบนี้นะคะ ที่จริงไม่พับก็ได้ เพราะว่ามันเป็นทรงตรงนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จเราจะมาตัดเส้น ที่เป็นชิ้นด้านหลังนะคะ ก็คือเส้นสีแดง เราจะเน้นตัดในส่วนที่มันอยู่ริมด้านนอกสุดนะคะ ตัวไหนเป็นอยู่ด้านนอกสุดเราก็จะตัดตัวนั้น เส้นสีแดงนะคะ อันนี้คือชิ้นหลัง เสร็จแล้วนะคะ ตัดช่วงเป้าหลังนะคะ เป้ายื่นหลัง ไปหาตำแหน่งเป้ายื่นหน้า พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะตัดริมที่เป็นชิ้นหน้ากันก่อน เพราะว่าชิ้นหน้าตรงนี้มันอยู่ด้านนอกสุด ตำแหน่งนี้นะคะ เส้นนี้เราไม่เอา เราจะใช้เส้นด้านใน อันนี้ก็ไม่เอานะคะ เราจะใช้เส้นด้านใน ตัดเลยไปก่อน พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราจะมาตัดในส่วนของ ด้านบนนะคะ ซึ่งบนสุดนี้ก็จะเป็นชิ้นหลังนะคะ พอมาถึงในจุดที่มันมีจีบนะคะ ให้เราพับจีบแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ พับจีบแล้วล้มตะเข็บนะคะ พับจีบเหมือนที่เราเย็บ ถ้าเราเย็บเราจะเย็บล้มตะเข็บมาหา ตัวของสะโพกนะคะ หรือตัวของ ด้านเป้านะคะ เสร็จแล้วเราค่อย ทีนี้ ส่วนที่เป็นด้านนอก ก็คือชิ้นนะคะ ชิ้นสะโพกข้างฝั่งนี้นะคะ ไปถึงปลายขาเนาะ เราทำการตัดให้เรียบร้อย คือเราจะตัดพร้อมกันเลย2ชิ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาก๊อปบางส่วนของชิ้นหลัง ลงไป การก๊อปปี้ช่วงของสะโพกหรือช่วงของเป้าหลังตรงนี้นะคะ ไปไว้ ในแผ่นด้านล่างนะคะ ให้เราวางไม้บรรทัดทับนะคะ ทับแบบนี้เลยนะคะ ทับเส้นหลัง ตั้งแต่เอวลงไปหาสะโพกเสร็จแล้วใช้ ดินสอหรือปากกาก็ได้แทรกไปนะคะ กึ่งกลางของ2แผ่นนะคะแทรกไปตรงกลางของ2แผ่นนี้แล้วก็ขีด นะคะ ขีดมาถึงตำแหน่งสะโพกนะคะ เสร็จแล้วใช้ไม้บรรทัดโค้งตัวนี้ โค้ง ที่เราโค้งเป้าหลังกันนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็จะมา ตรงนี้เราก็จะเอาออกก่อน เปิดนะคะเปิดเพื่อที่จะเอาปากกาหรือดินสอแทรกนะคะไป ตรงข้างล่างนะคะตรงกึ่งกลางนะคะเราแทรก พอแทรกตรงนี้เสร็จนะคะเดี๋ยวให้ดูว่ามัน เป็นแบบไหนนะคะตรงนี้ พอดีพี่อารีใช้ปากกานะคะถ้าใช้ปากกาแล้วมันไม่ค่อยลงชัดนะคะบางครั้ง ถ้าใช้ดินสอจะดีนะคะอันนี้พี่อารีก็จะโค้งทับอีกรอบหนึ่ง นะคะมันก็จะได้เส้นของสะโพกหลัง ทีนี้จุดที่สำคัญนะคะที่จริงก็สำคัญทุกจุด จุดที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ให้เรา ก๊อปเส้นกลางขาตัวนี้นะคะไปไว้ในชิ้นหลังด้วยนะคะการก๊อปของเรา ตรงนี้นะคะเส้นกลางขา พี่ลีจะขีดนะคะให้มันสุดถึงข้างบนเลยเนาะ เราจะคลิปนะคะคลิปตำแหน่งที่เป็นกึ่งกลางขานะคะ คลิปไว้ก่อนเราจะได้รู้ว่าเป็นตำแหน่งนี้แล้วเราค่อยใช้ไม้บรรทัดนะคะลาก ก็ได้ นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะเราก็คลิปกึ่งกลาง ก็คือตามเส้นนี้เลย แล้วช่วงกลางนี้ล่ะทำไงดีเอาปากกาหรือเอาอะไรก็ได้นะคะ ปักเข้าไปเราจะได้รู้ว่ามันเป็นจุดกึ่งกลาง นะคะ อันนี้คือเส้นกลางขานะคะกลางขา เส้นนี้สำคัญมากนะคะเวลาเราไปวางกับผ้า เราจะรู้ว่าเส้นนี้มันคือเส้นที่เราต้องวางในแกนผ้าแนวไหนนะคะ ตำแหน่งนี้พี่อารีตัดเลยนะคะในส่วนที่เราก๊อปออกมาตรงนี้เราตัดเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนของเป้าหลัง ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังค้างจีบนะคะเรายังไม่ได้ก๊อปปี้จีบลงไปเลยนะคะวางกระดาษใหม่ให้มันเท่ากันก่อน นะคะ วางกระดาษให้มันเท่ากัน เสร็จแล้วเราก๊อปปี้จีบนะคะพี่อารีจะก๊อปปี้จีบด้วยการ วางไม้บรรทัดนะคะเริ่มจากเส้นไหน เริ่มจากจุดนี้นะคะวางแบบนี้ เปิดนะคะเปิดแทรกเข้าไปด้านกลางแล้วก็ใช้ดินสอหรือปากกาขีดนะคะ ทีนี้มา เส้นกลางของจีบนะคะเราก็ขีด แทรกออกไปเอาขาด แทรกเข้าไป แล้วก็ขีดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เส้น จีบหลังของเรานะคะก็คือเส้นนี้ นะคะอันนี้ แล้วจีบของเรามันก็คือข้างละครึ่งนิ้วนะคะเราก็วัดออกไปข้างละครึ่งนิ้วแล้วเราก็ตีจีบใหม่ ตอนนี้นะคะชิ้นหลังของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็มีแค่นี้ ถ้าเราไปวางกับผ้านะคะก็ให้เผื่อเย็บรอบเลยนะคะเว้นตรงนี้เพราะตรงนี้พี่รีเผื่อเย็บให้แล้วนะคะ มาดูในส่วนของชิ้นหน้ากันชิ้นหน้าของเรายังไม่เสร็จนะทุกคนเรายังไม่ได้ตัดในส่วนที่เป็นชิ้นหลังออกนะคะ ตรงไหนบ้างที่เราต้องตัดออกนะคะก็คือ ตำแหน่งนี้นะคะเอว เริ่มจากเส้นเอวไปเลยนะคะวางทับก่อนวันนี้ลมแรงมากโอ้ย พี่ลีจะเริ่มตัดนะคะเส้นเอวของเราก็คือด้านล่างนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ จุดที่เป็นจีบนะคะถ้าเราไม่อยากนะคะพับแบบนี้เนาะ ถ้าไม่อยากพับแบบนี้นะคะพี่รีก็จะตัดแบบนี้เลยตัดแบบขึ้นมานิดนึง ให้มันเป็นแหลมๆนิดนึงแค่นี้พอนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดไปหาเส้นข้างตรงนี้จะเป็นเอวของชิ้นหน้านะคะด้านในนี้ เราก็ ตรงนี้นะคะส่วนของเป้าเราก็ตัดชิ้นหลัง นะคะออกเพราะว่าเส้นนี้ของเราเป็นชิ้นหน้า ตัดลงไปข้างล่างเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของแพทเทิร์นนะคะก็เสร็จเรียบร้อยเพียงแค่นี้นะกางเกงตัวนี้นะคะเราสามารถใส่ซิปด้านหน้าก็ได้ถ้าเราใส่ซิปหน้าเราก็จะทำเป็น สาบนะคะสาบซิปด้านหน้าหรือใครจะทำเป็นซิปข้างก็ได้นะคะหรือซิปด้านหลังก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน ในส่วนของขอบเอวถ้าเราต่อเอวขึ้นบนกางเกงตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงเอวสูง แต่ถ้าเราอยากได้เอวที่ต่ำลงนะคะเราก็สามารถตัดนะคะตัดส่วนด้านบนนี้ออกนะคะแล้วก็ต่อขอบเอวมันก็จะได้เอวที่ต่ำลงนะคะ ในส่วนของกระเป๋าเราสามารถทำเป็นกระเป๋าเฉียงก็ได้ ถ้าเราทำเป็นกระเป๋าเฉียงนะคะก็ให้เราวัดจากริมตัวนี้จะเป็นริม ช่วงเอวนะคะวัดเข้า1นิ้วก็ได้นิ้วครึ่งก็ได้แล้วแต่เรานะคะวัด1นิ้วเนาะ วัดลงอย่างนี้ก็ได้นะคะ6 6 นิ้ว เสร็จแล้วเราก็ขีดเฉียงแบบนี้เราก็ทำกระเป๋านะคะ มาเย็บประกอบก็จะเป็นกระเป๋าเฉียง แต่ถ้าเราอยากทำกระเป๋าที่มันโค้งโค้งเหมือนกางเกงยีนนะคะ เราก็สามารถตกแต่งกระเป๋าได้ตามชอบเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะได้เป็นกระเป๋าที่ โค้งโค้งช่วงเอวนะคะ นิดนึงแบบนี้ ขึ้นอยู่กับเราดีไซน์นะคะ ในส่วนของปลายขา ถ้าเราอยากได้ปลายขาที่มันแคบกว่านี้นะคะ เราก็สามารถวัดเข้านะคะ อย่างตรงนี้สมมุติว่าเราอยากได้ ลดลงนะคะ เราก็สามารถเอาเข้าฝั่งนี้ข้างละครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ครึ่งนิ้ว เสร็จแล้วเราก็ขีดนะคะ ขีดเฉียง ขีดเฉียงมาหานะคะ มาขึ้นไปด้านบนแบบนี้ก็ได้นะคะ ชิ้นหน้าเรา เอาขึ้นนะคะ ชิ้นหลังเราก็เอาขึ้นเหมือนกันนะคะ โอ้ย นะคะ เราสามารถ